สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวนาฬิกาในฝั่งของผู้หญิงนะครับของแบรนด์ Longines กันบ้างนะครับว่ารุ่นไหนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น best choice ที่สุดสำหรับคุณสาวๆนะครับถ้าต้องการจะเลือกซื้อนาฬิกาจากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็มี elements ของความเป็น Luxury อยู่อย่างเต็มตัวนะครับผมก็เลยเลือกมาเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า La Grand Classic De Longines นะครับรุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1992 แต่ว่าเรือนที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมในวันนี้นะครับเป็นเรือนใหม่นะครับที่เปิดตัวในปี 2021 ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับที่โรงแรมสยามเคมเบนสกี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 53,900 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าหลังจากที่พิจารณาในเรื่องของงานดีไซน์นะครับแล้วก็วัสดุต่างๆผมก็คิดว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับสาวๆที่จะลงทุนกับนาฬิกาสวิสแท้ๆสักหนึ่งเรือนนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับมีความคลาสสิกมากๆในทุกๆมิตินะครับแล้วก็เลือกใช้วัสดุที่บ่งบอกถึงความเป็น luxury อย่าง 100% นะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่หน้าปัดนะครับนี่ไม่แน่ใจว่ามองผ่านกล้องเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความสวยงามของหน้าปัดหรือเปล่านะครับหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นขาวแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็คือเป็น Mother of Pearl นะครับก็คือจะเป็นมุกแท้ที่ผ่านกระบวนการการเจียระไนมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Longines เนี่ยอยู่ทางด้านบนนะครับเข็มของนาฬิกานะครับจะมีความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ปัด finishing มาอย่างสวยงามนะครับ marker ทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นเพชรแท้นะครับเป็น diamond จริงๆนะครับไม่ได้เป็นคริสตัลนะครับซึ่งมีทั้งหมด 12 เม็ดด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นหน้าปัดที่เป็น Mother of Pearl นะครับตัดกับเพชรแท้ๆนะครับแล้วก็ตัวเรือนที่เป็น steel แล้วก็มีการปัด finishing งานมาอย่างดีนะครับมีความวิ้งมากๆนะครับมีความสวยงามหรูหราเล่นกับแสงนะครับแต่ว่ายังมีความคลาสสิกมีความถ่อมตัวนะครับแล้วก็มีความสวยงามในแบบฉบับของความเป็นธรรมชาติด้วยวัสดุที่เขาใช้ก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับขนาดหน้าปัดนะครับจะอยู่ที่ 29 มิลลิเมตรนะครับใครที่ชื่นชอบหน้าปัดที่ใหญ่กว่านี้ก็จะมีตัวเลือกเป็นแบบ 38 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เครื่องของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบควอตซ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีเข็มวินาทีนะครับสำหรับนาฬิกาของผู้หญิงในรุ่นนี้นะครับก็จะมีเป็นเข็มชั่วโมงแล้วก็มีเข็มนาทีนะครับสวยงามมากๆนะครับตัวเรือนเนี่ยมีความ slim แล้วก็มีความบางมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดู ค่อนข้างที่จะบางนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่านาฬิกาเรือนนี้เปรียบเสมือนกับการใส่เครื่องประดับอันเลอค่านะครับที่สามารถที่จะบ่งบอกเวลาได้นะครับความพิเศษที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมนั่นก็คือสายหนังของเขานะครับอันนี้จะเป็น White Alligator นะครับก็คือเป็นหนังจระเข้นะครับที่ผ่านกระบวนการการฟอกสีแบบสีขาวนะครับแล้วก็เป็นหนังจระเข้แบบแท้ๆนะครับพอมาดูทางด้านหลังนะครับเขาก็จะมีการสแตมป์ไว้เลยนะครับว่าอันนี้จะเป็นสายแบบสายหนังจระเข้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการสแตมป์คำว่า Longines แบบนี้นะครับแล้วก็มี reference ของหนังอยู่ด้วยนะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เพชรแท้นะครับได้หน้าปัด Mother of Pearl แล้วก็ได้หนังจระเข้นะครับซึ่งทั้ง 3 วัสดุเนี่ยผมถือว่าเป็นวัสดุที่เลอค่ามากๆสำหรับวงการ Luxury นะครับแล้วก็มาในราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับ จุดเด่นหรือว่าไม้ตายของนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือการเชื่อมต่อระหว่างตัวเรือนที่เป็นวงกลมนะครับกับสาย ซึ่งเขาจะมีเทคนิคอยู่ทางด้านข้างแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆลองชมดูนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความโค้งแล้วก็จะมีความเว้านะครับนี่จะแยกออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราใส่นะครับนาฬิกาเนี่ยจะค่อนข้างอยู่บนข้อมือได้สบายมากนะครับแล้วก็บริเวณหน้าปัดที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับก็คือจะสามารถที่จะแบบลอยเด่นออกมาได้แล้วก็ด้วยไซส์กับดีไซน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะขึ้นข้อมือกับผู้หญิงเนี่ยได้หลากหลายไซส์มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองเทียบกับข้อมือของตัวเองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสชมความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้นะครับเนี่ยเวลาใส่อยู่บนข้อมือนะครับก็ feeling จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะใส่กับข้อมือได้หลากหลายไซส์มากๆนะครับนี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับคือมีความเรียบ มีความโก้ มีความหรูหรา มีความคลาสสิกนะครับ แล้วก็ timeless แบบไม่ได้ต้องการ show off หรือว่าบ่งบอกหรือว่าตะโกนความเยอะของงานดีไซน์นะครับ แต่ว่างานดีไซน์เนี่ยก็มีความหรูหรา แล้วก็สง่างามมากๆนะครับ จริงๆ ผมมองว่าเรือนนี้นะครับ เอาไปใส่กับเสื้อคอเต่าสีดำนะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนสักหนึ่งตัวรองเท้าส้นสูงนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อสเวตเตอร์คอเต่าเนี่ยไว้ในกางเกง แล้วก็ลองเลือกนาฬิกาเรือนนี้ให้แทนเครื่องประดับนะครับที่อยู่บนข้อมือ ถือกับกระเป๋าแบรนด์เนมสักหนึ่งใบเนี่ยก็คือเพียงพอแล้วนะครับ อาจจะใส่ต่างหูที่เป็นมุกเข้ากัน หรืออาจจะเป็นต่างหูเพชรเรียบๆติดหูสัก 1 คู่นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะก็เป็นดีไซน์ที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็มีความสวยงามมากๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เลยอยากจะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันนะครับ เพราะว่าเราจะหาช่องที่รีวิวเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็รีวิวแบบเจาะลึกในนาฬิกาผู้หญิงเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะมากในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรือนนี้เพิ่ง launch ออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามในช่อง MARTINPHU เนี่ยต้องได้รับชมคอนเทนต์ที่มีความ Exclusive มีความพิเศษแล้วก็เจาะลึกมากๆนะครับ นี่สำหรับใบ Certificate ของเขานะครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ประดับด้วยเพชรแท้นะครับเขาก็จะมีเป็น Diamond Certificate นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็จะบอกรหัสรุ่นของนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกจำนวนเพชรนะครับ ซึ่งใช้ทั้งหมด 12 เม็ด แล้วก็บอกจำนวนกะรัตนะครับก็อยู่ที่ 0.081 กะรัตนะครับแล้วก็จะบอก color สีของเพชรนะครับก็เป็น VSSI นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่ซื้อนาฬิกาของ Longines แล้วเพื่อนๆเห็นว่ามีเพชรประดับอยู่บนตัวเรือนนะครับก็จะมั่นใจได้ว่าเป็นเพชรแท้อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้เป็นคริสตัลที่เอามาประดับแต่เป็น diamond หรือเป็นเพชรจริงๆที่มีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทั้งเพชรได้ทั้งมุกแล้วก็ได้ทั้งหนังจระเข้นะครับแล้วก็ได้ทั้งแบรนด์ที่มีความเก่าแก่แล้วก็คอนเซปต์ของแบรนด์ก็คือ Elegant is an attitude นะครับก็คือมีความหรูหราแล้วก็สง่างามดีไซน์ที่มีความ timeless นะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้นาฬิกา Longines เนี่ยก็เป็นการกลับมาอย่างสง่างามมากนะครับในยุคปี 2021 นะครับผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเป็น guest speaker ในงานอีเวนต์ของ Longines ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยก็ให้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จริงๆปีนี้เนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวนาฬิกาอีกหลากหลายรุ่นนะครับ นี่ก็สวยงามมากๆสำหรับเรือนนี้นะครับ อยากให้มีโอกาสได้ไปลองของจริงนะครับที่บูติกของ Longines นะครับทุกๆสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้นะครับเขาก็จะมีทั้งแบบ Lazada Shopee ในหัวข้อที่เป็นแบบ Official ของเขานะครับ นี่ก็เป็นเรือนหนึ่งที่แบบสวยมากครับ และถ้าใครชอบเป็นสีอื่นๆนะครับ จริงๆในซีรีส์La Grande Classic de Longines เนี่ยนะครับเขาก็จะมีสายที่เป็นสายหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีสายที่เป็นสีเป็น blue alligator นะครับ ก็คือเป็นสายที่เป็นแบบ สีออกแนวน้ำเงินน้ำเงิน navy นะครับ สีฟ้าๆนะครับ หรือถ้าชอบดีไซน์แบบนี้แล้วก็ต้องการจะใส่เป็น everyday use นะครับ สามารถที่จะเลือกเป็นสายที่เป็น stainless steel ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีซีรีส์ที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าหนังเนี่ยจะเป็น stainless steel นะครับ เท่าที่ผมเช็คราคามาราคาก็น่าจะประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้สำหรับหน้าปัดอยู่ที่ 29มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นถือว่าเป็น best choice มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีนาฬิกาดีๆ สักหนึ่งเรือน แล้วก็เป็นนาฬิกาสวิสแท้ๆ แล้วก็แบรนด์ที่เก่าแก่นะครับ วัสดุทั้งหมดที่ใช้เนี่ยก็เป็นวัสดุที่เลอค่านะครับในวงการ luxury อย่างแท้จริงนะครับในราคา ครึ่งแสนนะครับก็เป็นอะไรที่ work มากๆนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับเรือนนี้เนี่ยไม้ตายก็คือตรงบริเวณข้อต่อนะฮะ finishing งานข้อต่อตรงนี้เป็นเทคนิคของเขามากๆ ที่ทำให้เวลาที่นาฬิกาอยู่บนข้อมือเนี่ยนะครับวงกลมเนี่ยจะลอยเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไซส์นี้เนี่ยอาจจะดูเล็กนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเข้ากับข้อมือของผู้หญิงเนี่ยได้หลากหลายไซส์มากๆนะครับแล้วก็เป็นไซส์หนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับของ Longines เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเลือกนาฬิกาเรือนนี้นะครับมาเป็นนาฬิกาที่เป็น best choice เรือนแรกของผู้หญิงนะครับในฝั่งของแบรนด์ Longines นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นลองแวะไปเยี่ยมชมนะครับของจริงได้ที่ช็อปบูติกของ Longines นะครับกับนาฬิกาที่มีชื่อรุ่นว่า La Grande Classic de Longines นะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สวัสดีครับ